ตอนนี้อุบลเป็นจังหวัดแรกที่มีการประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะฮะ
ค่ะตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ของอุบลเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก้าว
ครับ
มากเลย
กระโดดนะคะ
ฮะ
อืม
ไม่แพ้กับชลบุรีชลบุรีนี่ก็มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะคะมันมีอยู่วันหนึ่งยอดผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยแซงกรุงเทพด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทบมากๆเลยชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวโรงแรมแบบ hospital คิดว่าทุกอย่างจะพร้อมให้บริการได้ในสัปดาห์หน้า
ครับ
อืม
เห็นใจนะคะ
เจออีกระลอกแล้วครับ
ใช่
ใช่
ชลบุรีนะ
ค่ะ
ครับใกล้เคียงกับชลบุรีไปที่ตราดกันหน่อยถามว่าทำไมต้องยกเลิก
ครับ
Test and Go ไปก่อนนี่ฮะนักท่องเที่ยวต่างชาติหกคนเขามากับโครงการ Test and Go
ค่ะ
อืม
ไปเที่ยวเกาะช้างปรากฏว่าผลออกมาเป็นโควิดทั้งหกคนโอ้โห
อ่า อืม
นะคนไทยเองยอดจองลดลงไปแล้วก็มีการยกเลิกด้วยตอนนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวของเกาะช้างมีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเต็มๆอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาจะสงเอ้ยไม่ใช่สงกรานต์ปีใหม่อ่ะเห็นรถติดยาวๆในเกาะช้างอ่ะ
ก็นั่นแหละฮะผลจากปีใหม่แล้วครับ
มันทิ้งทวน
อืม
ทิ้งทวน
ทิ้งทวน
จากนั้นเนี่ยยอดจองก็เริ่มที่จะแผ่วลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อืม ใช่
ค่ะ
ยังอยู่ที่สถานการณ์โควิดจะไปดูสถานการณ์ต่างประเทศบ้างฮะที่ประเทศจีนครับมีนักเรียนจีนนักเรียนจีนยุคโควิดเขาฟิตจัดขนาดไหนระหว่างรอตรวจคุณหมอรอคุณหมอตรวจฮะเขายืนเข้าแถวเรียงยาวอย่างเงี้ยฮะก้มหน้าก้มตากัน
อืม
นะคะ
นึกถึงตัวเองมากเลย
ฮะ
อ่านก่อนสอบแป๊บเดียว
ทำไมฉันต่าง
อันนั้นเป็นจุดอันนั้นทำถูกแล้ว
ทำไมฉันต่าง
ก่อนเข้าห้องสอบ
ล่ะคะ
นะฮะ
พี่แนะนำให้เด็กไม่ดีวันนี้
เออ
เด็กเด็กขึ้นข้อความเตือนหน่อยดิ
วันนี้วันเด็กด้วย
อย่าทำตามอย่าทำตามไม่ดีไม่ดี
เออโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมที่พูด
อืมไม่ดี
วันนี้วันเด็กด้วย
ไปไม่ไม่ดีไม่ดี
ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมหมูแพงแก้ปัญหายังไงดีพวกเราคุณบิลลี่โอแกนนี่พี่ฟังเพลงแกไหมแฟนคลับเลย
โอ้โห น้าน้าเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ฮะ
ใช่เหรอพี่วิลลี่โอแกนบอกว่าหมูแพงก็ไม่ต้องกินหมูไงได้บุญแถมหุ่นดีแก้ที่เราใช่ที่หมู
โอ้เด็ดขาดมากครับ
อืม
เด็ดขาดมากคำแนะนำเด็ดขาดมากช่วงหน้าติดตามค่ะ
ฮะ
ตรุษจีนเนี้ยพ่อโชว์ฝีมือเอง
โห พ่อทำเองเหรอ
มีคนอสยาง
หอมกลิ่นหมูและเครื่องเทศ จะเมนูไหนก็กินดี มีเฮงทุกเมนู
อืมอร่อย
ใครทำก็กินดีมีเฮงคนอร์ซุปก้อนและอร่อยชัวร์
คาร์ซัมส่งรถให้คุณถึงบ้านพร้อม warranty หนึ่งปีเต็ม และรับประกันคืนเงินภายใน ห้า วัน ถ้าคุณเปลี่ยนใจ
ยาสีฟันเจเดนทรีนวันสกัดจากสมุนไพร สิบ ชนิด แปรงครั้งเดียวช่วย clean ได้ สาม ช่วย clean ฟันให้ดูขาวสะอาดปิ๊ง ช่วย clean ลมหายใจ หอมสดชื่น ช่วย clean กลิ่นปาก มั่นใจมากได้ยาวนาน โอมั่นใจเจเดนทรีนวันจากจุฬาเฮิร์บ
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟของเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
ถ้าสิ่งตกค้างจากเมื่อวานยังอยู่เต็มปาก ลองคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์สูตรเข้มข้นใหม่ใช้นิดเดียวดีท็อกซ์ปากสะอาดอย่างเหนือชั้น พร้อม enjoy ต่อได้ทั้งวัน สูตรเข้มข้นหนึ่งหลอดแปรงได้ สามร้อยแปดสิบ ครั้ง
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไม่แน่หรอกค่ะ
ว้าวว่าจะได้ตอนตอนค่ะ
จำที่สอนได้ด้วย ใหม่ Enfagrow A Plus My Pro สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ เพิ่ม ทู เอฟ แอล วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
โซฟีดาว
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
นี่คือการวัดพลังกันระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์ อึดทนนานกว่าถ่านธรรมดาถึงสิบเท่า ต้องถ่านพานาโซนิกอัลคาไลน์
Panasonic
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน ผมก็จะไม่มีวันพรากจากคุณ
โอ้โหในเขาไม่ปฏิเสธหรอก
รักทางไกลถึงไหนถึงกัน เพราะ Caltex Techron ที่ทำให้คุณมั่นใจไปได้ไกลกว่า
บ้านแฟนนายไปทางนู้นนะ
เอ้าไม่บอกแต่แรกเลย
ติดตามข่าวกันต่อนะฮะ มหากาพย์หมูแพงยังแรงไม่มีแผ่วจริงๆฮะ แต่ว่ารอบนี้คนที่แรงยิ่งกว่าราคาหมูแพง บิลลี่เข้ม บิลลี่โอแกน พี่บิลลี่โอแกนนี่เป็นนักร้องคนดังยุคอะไรอะแปดศูนย์
ยุคพี่อะค่ะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์คุณน้าเล่าให้ฟังว่าเพลงพี่บิลลี่
คุณน้า
ยอดมากผมก็ฟังมานะฮะเพลงพี่บิลลี่ร้อนแรงขนาดไหนยังไม่เท่าตอนนี้ฮะบิลลี่เข้มโพสต์แรงหมูแพงก็อยากกระหือรือซื้อกินแค่นั้นเนี่ยหมูมันจะแพงไปให้ตายเถอะเราจะเดือดร้อนอะไรถ้าเราไม่กินหมูที่
แก้ที่ตัวเราเหรอคะ
นี่คือคำแนะนำคำแนะนำที่เด็ดขาดไปแปลมาคำแนะนำนี้กระแสตีย้อนกลับมาซัดพี่บิลลี่อย่างร้อนแรงจริงๆเดี๋ยวค่อยตามรายละเอียดเรื่องนี้นะฮะขยับไปเรื่องหมูแพงกันก่อนที่จังหวัดชัยนาทฮะร้านอาหารตามสั่งชื่อดังชัยนาทขึ้นป้ายเรียบร้อยเลยขึ้นป้ายเลิกขายหมูฮะ เลิกขายหมูเมนูอะไรขายไปก็ซื้อก็ไม่มีไม่ไหวฮะราคาจะต้องแพงมากๆแน่ๆครับอยากให้ลุงตู่อยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าปัญหาไม่ใช่เฉพาะหมูแพงมีเรื่องน้ำมันแพง
ค่ะ อ่า
ค่ารถแพงขนส่งแพง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็เลยย้อนมาที่เรื่องของหมูแพงแถมมาด้วย
ล่าสุดแก๊สก็จะแพง
นี่
เอาด้วยแก๊สจะขึ้นเหรอฮะ
ด้วยนะ ก๊าซหุงต้มเนี่ยนะฮะ
ค่าไฟ ค่าไฟ
เออ
โอ้โหรู้สึกไงแล้ว
แพงทุกอย่าง
แพงทุกอย่างอย่างที่บอกไปแพงทุกอย่างยกเว้นค่าแรง
อืม
อันนี้เขาพูดกันมานะคะไม่ได้พูดเองนะคะเพราะฉะนั้นฝากดูแลด้วยนะคะ
ฮะ
เรื่องของแพงเนี่ยตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติโดยเฉพาะหมู พอหมูแพงปุ๊บหมูเนี่ยเป็นวัตถุดิบสารตั้งต้น
อืม
ครับ
ของเมนูอาหารหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะไม่ว่าจะเป็นสเต็กสเต็กเนี่ยร้านนี้ค่ะเขาบอกว่าก็เข้าใจว่าหมูแพงแต่ถ้าเราก็ไม่ไปกินไม่ได้นึกออกไหมฮะเขาเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่บางร้านไม่ขึ้นราคา
ราคาไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่ลด
ลดปริมาณ
ปริมาณ
ลด
ลง
ลงแทนเดิมที
ปริมาณ
ใช่
มันควรจะเป็นข้าวกะเพราก็กลายเป็นข้าวหมูฝอย
ค่ะ
มันเล็กลงเรื่อยๆเอออย่างนั้นแทน
ข้าวผัดใบกะเพราแทน <laughs> อ่านักเรียนนักเรียนต้นนักเรียนปุ้ยและนักเรียนคุณผู้ชมช่วยผมคิดเลขหน่อย
ฮะ
ค่ะ
ห้าสลึงคือกี่บาท
ห้าสลึงคือหนึ่งบาทยี่สิบห้า
สี่สลึงเป็นหนึ่งบาท
อ่า
หนึ่งบาท
ห้าสลึงคือ
หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์
ยี่สิบห้า
หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์อ่าที่ถามแบบนี้เพราะว่าคุณยายสองท่านนี้ที่อุทัยเขาขายหมูปิ้งราคาห้าสลึงแล้วถึงแม้หมูแพงยายก็ไม่ขึ้นราคา
ยี่สิบห้าสตางค์อ่า เหรอคะ
ห้าสลึง
ตอนนั้นราคาหมูเท่าไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่แน่ใจเพิ่งเกิดมาเหมือนกันเนี่ยเกิด
นั่นฮะเออ
นะ
ไม่ทันกัน
นะคะ
อ่า เอ้ยสมมติถ้าเราต้องซื้อของคุณยายเนี่ยไม้เล็กๆอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
เราจะต้องทานเท่าไหร่เราถึงจะอิ่มไม่ใช่ของคุณยายน้อยนะ
นั่นน่ะสิ เออ
เรากินเยอะ
เรากินเยอะ
เราต้องทานสักยี่สิบไม้
สักยี่สิบไม้ถึงจะพอ
เป็นอย่างน้อยเฮ้ยคุณใส่หัววะ
ปุ้ยว่าพี่ ปุ้ยว่าพี่น่าจะต้องมีสักห้าสิบ
อย่ามาพี่สิครับคุณต้องทานกี่ไม้
ฮะ
ยี่สิบห้าผมว่าคุณก็ยี่สิบ
คุณเนี่ยยี่สิบห้า
ปุ้ยเหรอ
ห้า
ปุ้ยห้าไม้ก็อิ่มแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
เหรออัดข้าวเหนียวเอาไว้เยอะ
เออแต่เรากินข้าวเหนียวหน่อย
ค่ะ
นะครับจะอยู่ที่เรื่องของหมูนะฮะแต่ว่าไม่หมูจริงๆครับพี่บิลลี่บิลลี่โอแกหรือบิลลี่เข้มนี่เป็นชื่ออัลบั้มหนึ่งของเขาบิลลี่เข้มและอัลบั้มเนี้ยดังมากๆเลยนะฮะคุณ
อืม อืม ครับ
คุณหันมอง <laughs> น้าเล่าให้ฟัง
อ่า
อัลบั้มนี้ดังบิลลี่เข้มโพสต์แรงฮะหมูแพงเหรอหมูแพงก็อยากกระหือรือไปซื้อกินเนี่ยนี่คำแนะนำง่ายๆนะฮะจบไหมจบไหมคืออะไร
อืม กระหือรือ
ไม่จบอ่ะ
ได้บุญและหุ่นดีด้วย
เหรอคะ
ไปไปมาทัวร์ปุ๊บจองตั๋วไปหาพี่บิลลี่เลย
อืม